เปิดตัวโทรศัพท์มือถือ Realme สิบเอ็ด รุ่น สี่จี และ ห้าจี นะครับ มาพร้อมกับกล้อง หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล ชิปเซ็ต Dimensity หกหนึ่งศูนย์ศูนย์ Plus แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์กับการชาร์จที่เร็ว หกสิบเจ็ด วัตต์ ราคาก็ถือว่าดีมากๆเลยนะครับ เริ่มต้นที่ เก้าพันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้นเองครับครับก็มาอัปเดตข่าวสารที่ดีทาง ไอ ที ในช่วงเย็นในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีในพูดข่าว ไอ ที รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน หลังจากที่ทาง Realme นะครับได้มีการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือที่สวยนะ แล้วก็มีสเปคที่โดดเด่นนะครับ อย่าง Realme สิบเอ็ด Pro ในรุ่นของซีรีส์เนี่ย ตอนนี้เนี่ยก็มีการเปิดตัวเพิ่มเติมนะครับ ก็คือไม่มี Pro ละ เป็นรุ่น Realme สิบเอ็ด รุ่น ห้าจี นะครับ เปิดตัวในช่วงไต้หวันนะโดยมือถือรุ่นนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับหน้าจอ แอล ซี ดี หกจุดเจ็ดสอง นิ้วความละเอียด Full เอช ดี Plus นะครับ แล้วก็มีในเรื่องของ Refresh Rate อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ นะครับ ถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่มีความน่าสนใจ โดยส่วนของกล้องหลังนะครับ เป็นกล้องคู่มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ Samsung ISOCELL เอช เอ็ม หก นะครับ ให้ความละเอียด หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล เรียกได้ว่าเก็บรายละเอียดได้ค่อนข้างเยอะมากเลยทีเดียวนะครับ พร้อมกับกล้อง Portrait สอง ล้านพิกเซลนะครับ ส่วนกล้องหน้าความละเอียด สิบหก ล้านพิกเซลสำหรับกล้องเซลฟี่ครับ โทรศัพท์มือถือรุ่นนี้มาพร้อมกับชิปเซ็ต Dimensity หกหนึ่งศูนย์ศูนย์ Plus ห้าจี นะครับ ให้ แรม แปด กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก เพิ่ม Micro เอส ดี Card ได้ ในส่วนของการเชื่อมต่อ ห้าจี มี เอ็น เอฟ ซี Bluetooth ห้าจุดสอง นะครับ แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์การชาร์จเร็วที่ หกสิบเจ็ด วัตต์ Android สิบสาม Realme ยู ไอ สี่จุดศูนย์ นะครับ โทรศัพท์อีกรุ่นหนึ่งก็คือ Realme สิบเอ็ด สี่จี บ้างเป็นรุ่นที่ สี่จี มาพร้อมกับหน้าจอ Super AMOLED นะครับ ขนาดหน้าจอเล็กลง หกจุดสี่ นิ้วความละเอียด Full เอช ดี Plus ครับ Refresh Rate เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ Gorilla Glass ห้า นะครับ ความสว่างสูงที่ หนึ่งพัน นิตนะ เครื่องบางเพียงแค่ เจ็ดจุดเก้า มิลลิเมตร กล้องหลัง หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล กับ Portrait สอง ล้านพิกเซล เซลฟี่ สิบหก ล้านพิกเซล เช่นกันเหมือนกันเลย ชิปเซ็ต Helio จี เก้าสิบเก้า แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ชาร์จเร็ว SuperVOOC หกสิบเจ็ด วัตต์เท่ากันนะครับ ลำโพงเดี่ยวนะ รองรับ Hi-Res Audio นะครับ Android สิบสาม Realme ยู ไอ สี่จุดศูนย์ นะครับ ตัวนี้กล้องหน้าเท่ากันเนาะ สิบหก ล้านแบต ห้าพัน นะ ราคาวางจำหน่ายบ้างนะครับ ตัว Realme สิบเอ็ด ห้าจี นะครับ จะมี สอง สีด้วยกันก็คือ The Black Gold นะครับ แล้วก็ Moon Knight Black นะ วางขายนะครับ ความจุเดียวคือ แรม แปด กิก หนึ่ง ความ สองร้อยห้าสิบหก นะครับ จะอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ดอลลาร์ไต้หวัน หรือประมาณ เก้าพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ ยืนยันแล้วด้วยว่าเข้าประเทศไทยนะรุ่นนี้นะครับ อีกอันหนึ่งก็คือ Realme สิบเอ็ด สี่จี มี สอง สีครับ Golden Rora นะครับ แล้วก็ Black Bright นะ ตัวนี้เริ่มต้นที่ แรม แปด กิก หนึ่งความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จะอยู่ที่ เจ็ดล้านสามแสนเก้าหมื่นดงเวียดนามนะครับ หรือประมาณ หนึ่งหมื่นหกร้อย บาทนะครับ ว้าว ก็ถือว่า ห้า ซี อาจจะดูดีกว่าหรือเปล่านะ แต่พอเข้าเวียดนามราคาแอบแรงอยู่นะครับ เดี๋ยวมารอดูกันดีกว่านะครับ ว่ารุ่นนี้เข้าไทยแล้วราคาเท่าไหร่ยังไงเดี๋ยวมาอัปเดตกันนะ สำหรับเพื่อนคนไหนนะครับที่กำลังมองหาที่ดินนะครับ แบ่งขายที่ตำบลนิคมกระเสียว อำเภอด่านช้าง จังหวัดสุพรรณบุรี เรามีแปลงหลายแปลงนะครับที่น่าสนใจมาแนะนำให้เพื่อนๆนะครับ ว่าจะเป็นที่ดินที่มีสวนผลไม้ภายในแปลง ที่ดินที่มีวิวเขาชัดๆ ที่ดินที่มีบ่อหรือสระภายในแปลง ตัวนี้ก็สามารถสอบถามได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ แปลงที่ผมจะมาแนะนำในคลิปนี้นะครับ ก็คือแปลงที่ดินที่ติดลำธารนะครับ มีหลายไซส์ให้เลือกตั้งแต่ สองร้อย ตารางวา ไปจนถึง สอง ไร่นะครับ อันนี้สามารถเลือกได้เลย ที่ดินแปลงนี้นะครับ อยู่ที่ตำบลนิคมกระเสียว อำเภอด่านช้าง จังหวัดสุพรรณบุรีครับ แปลงที่ดินนะครับ เข้ามาจากถนนลาดยางเนี่ย ไม่ไกลมากนะครับ แล้วก็ใกล้กับตลาดนัด ใกล้กับชุมชน มีเพื่อนบ้านด้วยครับ และนี่คือภาพถ่ายบางส่วนนะครับ ของสถานที่จริง ณ เวลาเรายืนที่หน้าพื้นที่ ส่วนรีวิวโดยละเอียดนั้นเนี่ย เดี๋ยวจะมีตามมาต่างหากนะครับ โดยจุดเด่นของที่ดินแปลงนี้นะครับ อันแรกก็คือเห็นวิวเขาในระดับหนึ่งนะครับ ก็คือไม่ใกล้และก็ไม่ไกลจนเกินไปครับ จุดที่สองก็คือทุกแปลงในที่ดินนะครับ จะมีรางน้ำเนี่ยร่องน้ำไหลผ่านนะครับ ซึ่งถ้าเป็นช่วงหน้าน้ำเนี่ยจะให้ความร่มรื่น และบริเวณตรงนี้นะครับ น้ำไม่ท่วม บนพื้นดินเนี่ยก็เป็นดินที่ดีนะครับ สามารถเพาะปลูกต้นไม้ได้ สามารถทำบ้านสวน บ้านพักตากอากาศวิวเขา หรือจะทำเป็นบ้านวัยเกษียณก็สามารถทำได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ แปลงที่ดินนั้นใกล้กับสถานที่ท่องเที่ยวหลายที่เลยทีเดียว ยกตัวอย่างเช่น อุทยานแห่งชาติพุเตย หุบเขาวง เขื่อนกระเสียว หาดทรายท้ายเขื่อน ที่มีคาเฟ่สวยๆ สถานที่ท่องเที่ยวอื่นๆอีกมากมาย สำหรับเพื่อนที่สนใจนะครับ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ แอดนะครับ แอท หนึ่งสามศูนย์ เอ็น พี ยู จี วาย นะครับ เพื่อสอบถามเพิ่มเติมนะครับ หรือติดต่อที่เบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์เก้าเจ็ด หนึ่งห้าเจ็ด เก้าหนึ่งเจ็ดหก นะครับ โทรมาก็สามารถทักได้เลยว่าเออสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับสถานที่นะครับ เพื่อเราจะได้แนะนำหรือนัดดูสถานที่เพิ่มเติมได้นะครับ ส่วนตัวแล้วผมก็เป็นหนึ่งในลูกค้าเนาะหรือว่าคนที่กำลังมองหาที่ดินนะครับ ที่ทำบ้านพักตากอากาศบ้านสวนนะครับ แล้วก็ได้มีการซื้อไว้แล้วด้วยนะ ในที่สุพรรณเนี่ยแหละอำเภอด่านช้างตำบลนิคมกระเสียวที่นี้นะครับ ใกล้ๆกัน เพราะนั้นเนี่ยรู้สึกชอบในที่นี้นะครับ ก็เลยอยากจะมาแชร์มาบอกต่อนะครับ เพื่อนๆเนี่ยมีความสนใจ อยากจะหาที่ดินทำบ้านสวนหรือบ้านตากอากาศ ก็ลองติดต่อมาดูนะครับ และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์เราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็มาอัปเดตข่าวสารกันแบบนี้ได้ใหม่เป็นประจำในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย